วันนี้บ้านเราง่ายๆค่ะ ซูชิค่ะทุกคน วันนี้เป็นร้อนๆหนาวๆค่ะ ก็เลยสั่งซูชิมากินค่ะเนี่ยเขาแพ็คมาอย่างดีนะ เราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะทุกคน แพ็คมาดีดีส่งถึงบ้านค่ะทุกคน ซูชิญี่ปุ่นส่งถึงบ้านนะคะ นี่แกะออกก่อนค่ะ วันนี้ถ่ายซูชิให้ดูเนาะไม่ได้ถ่ายหน้านะคะ <laughs> ดูซูชิค่อยน่ากินนะคะทุกคนดูดิโอ้ยน่ากินมากเลย เนี่ย วันนี้แม่บ้านเหมือนจะไม่สบาย พ่อบ้านก็เลยสั่งซูชิให้ กินกัน3คนค่ะทุกคน เนี่ยเขาจะปิดลับ ให้จ้ะ ปิดลับ รับมาอย่างดีนะทุกคน เปิด ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิ นี่ มีอูนิ อิกุระ ทาบะโงะ ยากิ แล้วก็มีปลาอะไรนะ เขาเรียก คล้ายๆอูนางิไม่ใช่เนาะ อานังโงะ เพิ่งนึกชื่อออก อานังโงะ แล้วก็ปูคานิ เอบิเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาไกเอบิ แล้วก็แซลมอน แล้วก็เป็นนี่เรียกว่า เดี๋ยวนะ นึกชื่อก็นึกไม่ออกนะเองาวะ แล้วก็มากุโร่ แล้วก็หอยซูบุไง แล้วก็ชูโทโร่ค่ะทุกคน ที่จริงเพนรู้ชื่อหมดละค่ะ บางครั้งเราก็นึกไม่ออกเนาะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยนัตโต้ แล้วก็จะมีมากุโร่ แล้วก็มีแตง <laughs> เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลย แกะออกก่อนนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ส่วนตัวแล้ว ส่วนตัวชอบกินกุ้งก็ชอบ แต่ชอบมากๆก็คือชูโทโร่เนาะ แล้วก็อุนิค่ะ หอยก็ชอบนะคะ ซุบุไง แต่ว่าอันเนี้ยจะออกมันๆนะคะ เป็นปลาฮิราแมงส่วนท้องเองาวะ เป็นเองาวะ เป็นปลาฮิราแมงที่มีตาเดียวอะทุกคนอยู่ส่วนท้องเนาะเนี่ย อันเนี้ยเป็นออกมันๆอร่อยนะจ้ะ นี้ปูลูกสาวก็ไม่กินแฟนก็ไม่กินเสร็จเราจ้ะ <laughs> เล่าสู่กันฟังนะคะ นี่นัตโต้ของชอบลูกมากเลยค่ะนัตโต้ญี่ปุ่นเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้อาหารบ้านเราก็ ซูชิค่ะ โอซูชิเนาะ มาส่งถึงบ้าน อันนี้ก็ประมาณมังเท่าไหร่เมื่อกี้จ่ายไปมังนิดนึงเนาะ โอ้ก็ถือว่าแพงมาก มังหนึ่งก็เท่ากับ 2,000 2,200เนาะช่วงนี้เนาะทุกคน ประมาณ 2,300 บาท 300 บาทค่ะทุกคนเนี่ย น่ากินไหมคะ น่ากินมากเลย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย